ทุกจังหวัดทั่วประเทศจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีทุกจังหวัดทั่วประเทศพร้อมการจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสำคัญใน เจ็ดสิบหก จังหวัด โดยมีประชาชนร่วมพิธีสำคัญครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นสิริมงคลและร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ที่จังหวัดภูเก็ตพระอุดมวชิรมงคลเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณวิหารวัดพระทอง ส่วนที่จังหวัดสงขลาจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณวัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียง ขณะที่ประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสจำนวนมากร่วมแสดงความจงรักภักดีและปฏิบัติบูชาถวายพระพรชัยมงคลในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์นำโดยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีณวัดประชุมชนธาราอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส ด้านจังหวัดอุบลราชธานีนายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดสุปัตนารามวรวิหารอำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยมีข้าราชการทหารตำรวจแม่บ้านมหาดไทยประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมพิธีและในวันพรุ่งนี้จะร่วมกันทำพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสุปัตนารามวรวิหารอำเภอเมืองอุบลราชธานี ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนายสุวิทย์จันหวรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศรีคูณเมืองอำเภอเมืองหนองบัวลำพู นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าซึ่งพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสุภาพโทนสีเหลืองร่วมประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารจังหวัดแพร่ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์จัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดกลางพระอารามหลวงที่จังหวัดเพชรบุรีนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณวัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี และที่จังหวัดกำแพงเพชรนายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีณพระอุโบสถวัดคูยางพระอารามหลวงอำเภอเมืองกำแพงเพชรโดยวัดแห่งนี้เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของเมืองกำแพงเพชรเป็นวัดที่พระเจ้าแผ่นดินและบุคคลสำคัญได้เสด็จมาเยี่ยมเยือนอยู่เป็นประจำ สำหรับในวันพรุ่งนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศจะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปและจากนั้นจะมีการจัดมหรสพสมโภชในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม ณ ท้องสนามหลวงก่อนจะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์มาเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจากนั้นจะได้มีการเชิญน้ำพระพุทธมนต์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปยังพระที่นั่งอมรินทรวิชัยในช่วงเช้าของวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด